มีในกลุ่มหลังบ้านนายอาร์มเว้ยมาถามว่าเรื่องพี่อาร์มครับได้ดูเรื่องแบบ Unreal Engine 5 ที่เขาไปทำ Matrix กันหรือยังครับอ๋อเขาทำไปตั้งแต่นู่นปีที่แล้วปลายปีนะครับนี่ ผ่านมาเกือบเดือนนึงแล้วพี่อาร์มยังไม่ได้ดูเลยครับนะนั้นวันนี้มาดูกันว่า Unreal Engine 5 ทำอะไรกับ Unreal Engine 5 The Matrix Awakens Unreal Engine 5 Experience นะครับซึ่งผมไม่รู้มันโหลดมาเล่นในคอมไม่ได้มันมีเป็น Experience แค่ใน PS5 กับ Xbox Series X กับ Series S เท่านั้นซึ่งของขาด ของขาดจะโหลดมาเล่นในคอมก็ไม่ได้วันนี้เราก็เลยต้องดู YouTube กันนะดิ คือคลิปนี้ก็แอดไว้สปอนเซอร์เหมือนกันครับเขาขายอุปกรณ์ไอทีครับซื้อซ่อมครบ จบในที่เดียวครับ ส่งด่วน3ชั่วโมงในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง ถ้าซื้อออนไลน์ใช้โค้ดนายอาร์มนะครับมีส่วนลดครับใช้นะครับเขาจะได้จ้างผมต่อ เป็นยังไงแชท
When a world we can build feels as real as our own. Say no more. Keep them off us. You drive. I'll shoot.
เอ้ย อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยแชท เฮ้ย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  มันเป็นความรู้สึกแบบ
Dodge this.
มันเป็นความเดี๋ยวนะมันเป็นความรู้สึกแบบเดียวกับตอนที่กูเห็นกราฟิก PlayStation 2 ครั้งแรกตอนกูอยู่ม.2 ไงแชท มันเป็นความรู้สึกที่ว่า นี่มันของจริงเลยนี่หว่า แต่ว่ามันจะดูแล้วมึงตอนไปดูกราฟิก Play 2 ตอนนี้ดิอ่ะตอนนั้นกูคิดว่าแบบไม่จะมีอะไรที่จะมาสู้กราฟิกแบบนี้ได้แล้วกราฟิกในตอนนั้นเป็นแบบนี้ เหมือนจริงมาก เหมือนจริงมากมาก ดิ โอ้โหแล้วฉากแม่งระเบิดได้อะแชท มึงเข้าใจปะคือมันไม่มีทาง gaming การเล่นเกมไม่มีทางที่จะทำภาพได้สวยกว่านี้อีกต่อไปแล้ว นั่นคือความรู้สึกของกูในม.2 จนกระทั่งแบบ PS3 แม่งออกมาเว้ย นี่ เกมมือถือเหรอวะแชท ฮะ เกมมือถือเปล่า ภาพอย่างโง่
เดือนสามขอบคุณครับ
อะไร เข้าใจปะ
Fate has brought me here.
คือมันไม่มีทางสวยกว่านี้ได้อีกแล้วแชท โอเคปะ มันโอ้โหดูดิ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เอ้ย โอ้อย่างแจ่ม โอเค นี่เรากลับมาดู The Matrix เชี่ย โอ้โห มึงว่าอีก10 ปีมันจะเป็นยังไงวะแชท เราจะได้กลับมาดูปะแล้วพวกมึงจะยังอยู่ปะวะ กูจะยังอยู่ปะวะอีก10 ปี กูจะยังอยู่บน YouTube ปะวะ คือมันมีart style ที่ทำแบบไม่ต้อง photoreal ก็ได้นะ แต่เขาเลือกทำแบบนี้เพื่อที่จะโชว์ของนั่นแหละ
Still on us! Up ahead. They're supposed to be safer!
โอ้โห Play 5เหรอ Xbox Series X
These guys just don't give up. Watch out!
เชี่ยแชทมันแดจาวูชัดๆ มันเป็นความรู้สึกของเด็กชายอาร์มตอนแบบอยู่ที่ใต้ชั้นใต้ดินเดอะมอลล์มีร้านขายเกมคอนโซล ขายเพย์ แล้วก็จะมีทีวีอันใหญ่ๆแปะอยู่เป็นกระจกแล้วกูก็ไปนั่งดู โอ้โห ภาพมันสวยจังวะ oh my god อารมณ์เดียวกันเลย เดอะมอลล์โคราช yes เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14โอเค อันนี้คืออะไรวะ Mass AI Visualization โอ้ย โห จริง คือกูขอแบบนี้เลย แต่เป็น GTA please หุย เนี่ย เจ๋งปะกระจกที่แบบว่าความละเอียดไม่มีก็เอาไป2 triangle พอโอเคปะหน้าต่างบานหนึ่งอะเอาไป2 triangle พอ ส่วนไอ้ที่มันโค้งๆมนๆหน่อยก็ดูความยุบยับ แล้วก็ render เฉพาะตัวที่มันจะต้องโค้งมนก็พอ Meta Human เออ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มันได้เหรอวะ มันดูดีมากเลยนะ มึงกลับไปดู God of War ดิ <laughs> อันนี้ยังสวยเลย เราไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วแชท นี่คือ Peak of Human Civilization ในสมัยนั้น
I fear nothing.
แทงไป โอ้โห คนละเรื่อง โอ้โห โอ้โห Come on ซื้อ ขออย่างเงี้ยบัตร GTA Cyberpunk ก็ได้ เอาจริงๆ Cyberpunk เหอะ <laughs> ไออย่างนี้ก็คือดีกว่า Cyberpunk หรือเปล่าวะแชท ฮะ ดีกว่าปะ โอ้โห โอ้ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ นี่ real time ได้ยังไงวะแชท นี่มัน real time rendering เหรออ่ะ ไปดู Digital Foundry ดีกว่า Digital Foundry เขาจะแบบว่า โอ้โห1 ชั่วโมงเต็มอิ่ม
How do we know what is real?
This new demo that is very different than what we saw.
โอ้ Unreal Engine 5 มาเป๊ะเวอร์ นี่เขาโมเดล Digital Foundry แบบโอ้โห สมจริงมาก ๆ เลยแชท
Which is good. I recommend everyone do that, actually, by the way.
Which, by Yeah, it makes the game look much more realistic. Or the demo, sorry.
<laughs>
And I think what's exciting to me, I've only reviewed part of your interview that you had with Epic.
Matrix ของแท้ต้องย้อมสีเขียวเท่านั้นแชท พวกมึงเกิดไม่ทันใช่ป่ะแชท The Original Trilogy นะ Matrix อะของจริงต้องย้อมสีเขียว ถ้าไม่ย้อมสีเขียวคือไม่จริง ไอ้ภาคล่าสุดเนี่ยไม่นับ เพราะไม่ย้อม
All of the code, the whole project, and you can basically do whatever you like with it, which I think is absolutely
เอ้า เดี๋ยวเขาจะมา เดี๋ยวเขาจะปล่อยโค้ด ปล่อย asset ปล่อยทุกอย่าง ได้เล่นกันแน่ คอมกูได้ระเบิดเหมือนรอบนั้นแน่โอเค
phenomenal.
ซื้อของจริงว่ะ Epic คือได้ตังค์เยอะจาก Fortnite เอาไปทำอะไร เอาไปทำ Unreal Engine 5 เออ เขาได้ตังค์เยอะนะ Fortnite อะแต่ทำไมถึงรู้ เพราะว่าได้กูไปเยอะเหมือนกัน เออ จริงจริงกูจำได้ skin ใหม่มา มึงเห็นเพื่อนมึงมีปุ๊บ อ่ะแล้วยังไงอ่ะ ไม่ครบแก๊ง ไอ้เหี้ย กดดิ เออสี่คน ท่าเต้น ท่าเต้นเป็นไง ท่าไก่อู้อู้อู้ไม่ได้ดิ เพราะว่าพอมึง down มาแล้วมึงต้องไปเป็นไก่จิกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยที่มัน down อยู่ทั้งทีมอู้หู้หู้มันก็ต้องซื้อ ไอ้เหี้ยท่าการตลาด เนี่ย เอาตังกูไปสร้าง Unreal Engine จริง เหลือเชื่อ ประมาณนี้ว่ะแชท Unreal Engine ก็เดี๋ยวรอมันปล่อย เขาบอกว่าสปริงก็คือใกล้แล้วเนี่ย2-3เดือนเนี่ยเจอกันแน่ ยังไม่มี PS 5เล่นนะดิวิดูดิ โห
At one point, something like 1440p-ish, and these are like the exact same counts on PS5 and Xbox
เล่น 1440p แต่ว่า upscale ไง
Series X. And in the open world, in the one moment where they allow you to turn off TSR, I counted 1620p on both consoles there. So it seems like the open world targeting 30 FPS is quite a bit less expensive than the cinematics itself. Xbox Series S, like 720p-ish, lower. So that's what you're getting there internally. Yeah.
เราชอบมากเลย Digital Foundry คือเขาแคะหมดเลยเว้ย แล้วถ้าเกิดมีเวลาชั่วโมงหนึ่งก็จะนั่งดูอยู่ แต่ว่าไม่มี เดี๋ยวค่อยมาดูกัน อ่ะ
야, 진짜 지옥 같다.
เกาะนรกเกาะสวรรค์
여기는 세상에서 가장 핫한 지옥,
คอนเซปต์ อย่างดี ผม
솔로 지옥.
ท้าให้ลอง ผมท้าให้ลองหนึ่งตอน ไปเลยหนึ่งตอน มึง โอ้โห ดูอยู่กับเมียสองคนเจ๊ดูปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นยังไงวะแก เฮ้ยทำไมมันทำอย่างนี้วะ เฮ้ยยิ่งกว่าซีรีส์ กูจะบอกว่า ปีที่แล้วที่บอกว่า Hometown Cha-Cha-Cha แบบว่ามาวินมากๆ เจอ Single Inferno เข้าไป โอ้โหแม่